ถนนห้วยมงคล ถนนตามพระราชดำริสายแรก จากบ้านห้วยมงคลไปยังหัวหินสายนี้ ย้อนเวลาไปเมื่อ 60 ปีที่แล้ว ในพุทธศักราช 2495 แม้จะห่างจากตลาดหัวหินเพียง 18 กิโลเมตร แต่ต้องใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมง กว่าผลผลิตทางเกษตรของชาวบ้านจะถึงที่หมาย ตลาดก็ใกล้วายจึงขายไม่ได้ราคา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพบความยากลำบากทุรกันดารด้วยพระองค์เอง ในคราวเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎร จึงพระราชทานรถแทรกเตอร์เกลี่ยดิน แก่ตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวร เพื่อทำถนนสายนี้ให้เดินทางได้สะดวก ถนนพระราชทานสายแรกวันนี้อำนวยประโยชน์แก่ชาวบ้านห้วยมงคล ได้นำผลผลิตไปส่งตลาดภายในเวลาเพียง 20 นาทีเท่านั้น กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย